บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ กับเสาหินบะซอลต์ภูเขาไฟที่ไซส์ใหญ่ที่สุดในอาเซียนค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับ Mhoosab นะคะ อยู่ที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์ที่คาเฟ่ภูลาวา วันนี้เขาบอกว่าเขามีอาหารที่พิเศษมากๆ เป็นข้าวที่ไม่เคยมีที่ไหนเลย เดี๋ยวเรามารู้กันค่ะว่าเป็นข้าวอะไร
ต้องบอกก่อนว่าพื้นที่ของอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์ใช่ไหมครับอยู่ที่หมู่บ้านเจริญสุขต้องบอกว่าข้าวที่นี่นะครับของเราเป็นพื้นที่ที่ขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของ GI เรื่องของอัตลักษณ์เกี่ยวกับเรื่องของข้าวหอมมะลิดินภูเขาไฟ แน่นอนครับว่าวันนี้ที่เราเห็นกันก็คือข้าวหอมมะลิดินภูเขาไฟ สิ่งที่บ่งบอกความเป็นข้าวหอมมะลิของที่นี่นั่นคือเรื่องของกลิ่นครับผมกลิ่นที่จะมีความเฉพาะคือกลิ่นหอมเป็นแบบดั้งเดิมคือกลิ่นหอมของใบเตย และที่สำคัญคือเนื่องจากว่าเราอยู่ในพื้นที่ที่เป็นดินแดนของภูเขาไฟ สิ่งที่เรามีมากกว่าคุณประโยชน์นั่นคือเรื่องของวิตามินครับผมก็คือเรื่องของแคลเซียมกับฟอสฟอรัสครับ
ว้าว
Very smooth texture.
Very smooth texture. It's different, right?
Very soft as well. Delicious, easy.
Yes, I do agree with you.
Very palatable, nice rice. Many Farang friends, and I will promote this cafe. It is really excellent food and unusual.
ก็อยากให้ทุกคนนะคะได้มาลองชิมอาหารที่ภูลาวาอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์ด้วยกันค่ะ มันแตกต่างจริงๆ แล้วก็อร่อยมากๆ จากคำที่คุณเดฟได้พูดออกไป อย่าลืมนะคะ Mhoosab มาแล้วคุณมาหรือยัง สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับ Mhoosab นะคะ Mhoosab พาทุกคนมาที่อำเภอนาโพธิ์จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ มาร้านจิดาภาผ้าไทยค่ะ ร้านที่โด่งดังที่สุดในจังหวัดบุรีรัมย์อีกหนึ่งร้าน สวัสดีค่ะคุณแม่
สวัสดีค่ะ
นี่คือเจ้าของร้านของจิดาภาผ้าไทยนะคะ อยากให้คุณแม่แนะนำตัวกับพวกเรานิดนึงค่ะ
นางจิดาภานาดานะคะ อยู่ที่ร้านจิดาภาผ้าไทยหรือผ้าไหมค่ะ
ร้านจิดาภาผ้าไทยนี้อยู่กับอำเภอนาโพจังหวัดบุรีรัมย์มานานมากแล้ว จนมาตั้งเป็นร้านใหม่ อยากจะให้คุณแม่แนะนำหน่อยค่ะว่าถ้ามาร้านจิดาภาผ้าไทยเนี่ย masterpiece หรือว่าของที่เราจะต้องมาเลยเนี่ยมาซื้อจริงๆเนี่ย
ผ้าชุดสตรีเลยค่ะ เป็นผ้าไหมมัดหมี่ เป็นไหมพื้นบ้านทอมือค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นกี่โบราณกระสวยผู้มือนะคะ เราก็จะมาแปรรูปตัดเป็นชุดอันเนี้ยค่ะ
อย่างที่ Mhoosab ใส่อยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ อันนี้ก็จะเป็นผ้าไหมพื้นบ้านทอมือค่ะ
นี่คือก็จากจิดาภาผ้าไทยเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเด็กๆ เจนใหม่นะคะ ก็สามารถเข้ามาที่ร้านจิดาภาผ้าไทยมาซื้อได้
จะตรวจตานกยูงพระราชทานจากกรมหม่อนไหมทุกชิ้นเลยค่ะเนี่ยค่ะ
ค่ะ เรียกได้ว่าทั้งสวยทั้งคุณภาพถูกต้องไหมคะ
ค่ะ ประมาณนั้นค่ะ
คาเฟ่สวยมากๆเลยนะคะ แต่งสไตล์นอร์ดิก ก็ระหว่างที่เราเลือกผ้าอยู่ที่จิตรภาผ้าไทยฝั่งข้างๆก็สามารถที่จะมาดื่มกาแฟแล้วก็หาเบเกอรี่อร่อยๆทานได้เช่นกันใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับ Mhoosab อีกแล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านรวินสุดาไหมไทยค่ะ มาพบกับคุณเคนะคะ เจ้าของร้าน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อภัคพลนะครับ จากร้านละวีสุดาไหมไทยครับ ผ้าไหมเขียนทองเนี่ยมันก็คือกาวผสมกากเพชรนะครับ แล้วก็เอามาวาดเพิ่มมูลค่าบนลายมัดหมี่ของผ้าครับ ลูกค้าก็หาวิธีการใส่ใหม่ๆ เพื่อใส่งานกลางคืน ตัดเป็นชุดราตรีนะครับ พวกกากเพชรเนี่ยครับ ก็เลยลองเอามาผสมกับกาวดูครับ แล้วก็มาลองวาดได้พัฒนากาวมาเรื่อยๆครับ จนได้มาเป็นกาวสำหรับใช้กับผ้าไหมโดยตรงครับ เชิญที่หน้าร้านได้เลยนะครับอำเภอนาโพจังหวัดบุรีรัมย์ครับจะออกบูธตามงานของทางพาณิชย์จัดนะครับ Facebook นะครับชื่อรวีสุดาไหมไทยครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับ Mhoosab อีกแล้วนะคะ วันนี้ Mhoosab พาทุกคนค่ะมาที่อำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์มาที่เพลาเพลินค่ะ แล้วก็มาในส่วนของอโรคยาเวลเนสศาลาแห่งนี้ค่ะ
สถานที่ตรงนี้เป็นอโรคยาเวลเนสศาลาที่ให้บริการสถานสุขภาพนะครับให้บริการทั้งแพทย์แผนไทยประยุกต์แพทย์แผนจีนแล้วก็แพทย์แผนปัจจุบัน เรายังมีแบรนด์สินค้าเกี่ยวกับสุขภาพภายใต้ชื่อว่าแบรนด์เอกายา สินค้าที่เป็นไฮไลท์อยู่ในปัจจุบันเนี่ยครับก็จะเป็นสินค้าที่ในกลุ่มที่มีส่วนผสมของลาเวนเดอร์ครับอย่างเช่นบาล์มน้ำหอมยาดมพิมเสนลาเวนเดอร์นะครับหรือว่าจะเป็น room spray ต่อมาก็จะเป็นในกลุ่มของบรรเทารักษาอาการกล้ามเนื้อครับก็จะเป็นในกลุ่มของ cooling spray รักษาอาการกล้ามเนื้ออักเสบครับแล้วก็ดูแลพวกอาการปวดกล้ามเนื้อทั่วไป
Mhoosab พาทุกคนมาที่อำเภอโนนสุวรรณจังหวัดบุรีรัมย์มาที่สวนทุเรียนที่ชื่อว่าแปลกมากๆของจังหวัดบุรีรัมย์
ที่นี่ชื่อสวนว่าทุเรียนสวนพ่อเฮาแม่เฮาพื้นที่ประมาณ10ไร่ปลูกต้นทุเรียนประมาณ320ต้นหลักๆก็จะมีหมอนทองมูซันคิงหนามดำแล้วก็มีแดงอินโดด้วย ทุเรียนที่นี่ใช้น้ำแร่ในการรดน้ำทุเรียนเป็นน้ำแร่ธรรมชาติที่มีแร่ธาตุใต้ดินเนี่ยค่อนข้างเยอะมากเทียบเท่าที่จังหวัดตากแล้วก็เชียงใหม่ซึ่งค่อนข้างจะมีน้อยแล้วก็เป็นน้ำแร่ที่ธรรมชาติ ทุเรียนที่นี่กลิ่นหอมละมุนจะเนื้อแบบเนียนนุ่มแล้วก็มีความเป็นคัสตาร์ดเหมือนอกไก่ประมาณนั้นอร่อยมาก
พูดแล้วน้ำลายไหลเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ครับผมนั่นคือคุณสมบัติของทุเรียนในพื้นที่อำเภอโนนสุวรรณ
เราเรียกว่าทุเรียนน้ำแร่
บุรีรัมย์
บุรีรัมย์ ต้องมาที่นี่นะคะที่ไร่
สวนพ่อเฮาแม่เฮา
สวนพ่อเฮาแม่เฮาที่อำเภอโนนสุวรรณจังหวัดบุรีรัมย์
ครับ
แล้วคุณจะได้คุยกับเขารู้เรื่องค่ะ
ครับ